สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ปัดจะพามาชม RDD Car Center สาขากาญจนา แบบเต็มรูปแบบกันนะคะ สาขาของเราอยู่เส้นกาญจนาภิเษกทางไปเดอะมอลล์บางแค ปักหมุดมาที่นี่กันได้เลยค่ะ รถของเรามีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นรถตู้นะคะ รถตู้สตาเรียเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ รถตู้นำเที่ยว รถตู้ที่ใช้สำหรับรับส่งนักเรียน มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา รวมไปจนถึงรถบ้านเอาไว้ใช้งานนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษาหรือคุณแม่บ้าน ที่กำลังมองหารถสวยๆไว้ใช้สักคัน เชิญมาดูได้ที่ RDD สาขากาญจนาภิเษกได้เลยค่ะ เพราะ RDD ของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่าจากของทางหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน สามารถตรวจเช็คประวัติได้ ไมล์แท้ มีการรับประกันและใบเคลมทุกคันเลยค่ะ วางใจหายห่วง และ 2 คันนี้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ หัวเดียวติดตู้ทึบ รวมไปจนถึงติดหลังคา ก็พร้อมส่งมอบให้กับทุกๆคนเลยค่ะ ใครที่แวะผ่านมาทางนี้ ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ RDD รถหมดสัญญาเช่า เรามีรถทุกขนาดทุกไซส์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา ให้เลือกชมได้เลยค่ะ ติดตามปัดไว้ที่ตอตอหรือทักบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ